วันนี้มาทำความรู้จักกุหลาบสีขาวที่พี่ปลูกไว้ดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับพี่กิ่งที่สบายจัง Station ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำกุหลาบที่ปลูกเองนะคะ ชื่อกุหลาบโป๊ปจอห์นปอลที่ 2 ฟังชื่อก็รู้เลยว่าเขาตั้งชื่อเพื่อเป็นเกียรติกับท่าน สันตะปาปาโป๊ปจอห์นปอลที่ 2 แห่งวาติกันนั่นเองค่ะ กุหลาบพันธุ์นี้ได้รับการพัฒนาสายพันธุ์จากคนอเมริกันนะคะ แล้วก็แนะนำสู่สาธารณชนประมาณปี 2006 ค่ะ เป็นกุหลาบสีขาว และตรงกลางดอกเนี่ยเขาจะเป็นสีเหลืองครีมครีมนะคะ ในคลิปเนี่ยก็จะได้เห็นดอกตั้งแต่ดอกตูม ดอกแย้มบาน บานเต็มที่ แล้วก็ดอกที่โรยเลยค่ะ กุหลาบอันนี้จะมีกลิ่นหอมอ่อนๆ เป็นกลิ่นเหมือนกับน้ำหอมนะคะ หอมก็ชื่นใจเลยล่ะค่ะ แล้วออกดอกบ่อยนะคะ ออกดอกบ่อย คือพอเขาบานแล้วก็เริ่มโรยแล้วก็ตัดแต่งเนี่ย เขาก็จะออก แตกกิ่งมาใหม่แล้วก็ออกดอกอีกนะคะ แต่ข้อเสียของดอกกุหลาบอันนี้ก็คือก้านดอกเขาจะอ่อนค่ะ ไม่แข็ง เป็นกุหลาบตัดดอกก็จริงแต่ก้านดอกเขาจะ ไม่ค่อยแข็งนะคะ บางครั้งเนี่ยดอกก็จะ ห้อยลงมาตกดอกลงมาได้นะคะ ส่วนทรงพุ่มของเขาเนี่ยตามข้อมูลเนี่ย ก็จะสูงได้ถึง 1 เมตร 20 ถึง 1 เมตร 40 เลย แต่ต้นนี้สูงประมาณ 80 เกือบ 80 เซน หรือประมาณเกือบๆจะ 1 เมตรแล้วนะคะ ต้นนี้ปลูกในกระถางค่ะ ทรงพุ่มก็จะดูโปร่งๆหน่อยนะคะ ส่วนเรื่องแสงแดดนะคะ พี่ปลูกกุหลาบต้นนี้ในกระถางก็ย้ายที่มาหลายที่เลย เจอแดดแรง เจอ มาหลายมุมแล้วก็มาลงตัวตรงนี้เป็นมุมที่อยู่ด้านหน้าบ้าน ซึ่งจะได้แดดเนี่ยช่วงเช้าประมาณสัก 4 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ แล้วเขาโอเคมากก็คือจะ ดูแข็งแรง สีดอกดูสวย แล้วก็ ออกรอบดอกไวนะคะ ซึ่งจากข้อมูลที่ไปดูในคลิปของต่างประเทศ แล้วก็ดูเอกสารอ่านจากอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ย เขา ในเมืองหนาวเนี่ยก็จะชอบแดดเป็นแบบ full day เลย แดดได้ทั้งวันเลยนะ แต่บ้านเราเนี่ย ในเคสของพี่เนี่ยอาจจะแดดแรงไปนะคะ เขาก็เลย จะมีลักษณะเหี่ยวๆเพลียๆนะคะ ก็ต้องมาอยู่ตรงมุมนี้ นะคะ ที่มีแดดอยู่ประมาณเนี้ยนะคะ ประมาณแดดเช้าสัก 4-5 ชั่วโมงเนี่ยก็โอเคค่ะ กุหลาบสายพันธุ์โป๊ปจอห์นพอลที่ 2 เนี่ยนะคะ เรียกว่าได้รางวัลมาหลายรางวัลเลย เก็บรางวัลด้านกลิ่นหอมมานะคะ ก็ถือว่าเป็นกุหลาบอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าปลูกในบ้านเรานะคะ เรื่องโรคเพลี้ยอะไรก็มี รบกวนพอสมควรนะ แต่เขาก็ มีความสามารถในการที่จะต้านทานอยู่ในระดับหนึ่งละค่ะ แต่เราคนปลูกก็จะต้องดูแลเอาใจใส่ด้วย ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมบ้างนะคะ หรืออาจจะดูกุหลาบกันเพลินๆนะคะ ยังไงก็ให้กำลังใจสบายจังสเตชันด้วยกัน กดติดตามเป็นเพื่อนกันค่ะ เพื่อจะได้รับ ชมคลิปใหม่ๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ อย่าลืมรักษาสุขภาพนะคะ บ๊ายบายค่ะ